เมื่อต้นผลไม้ออกดอก มันก็ควรที่จะดีใจ แต่นี่ มันเป็นสัญญาณอันตราย อันตรายอย่างไร เดี๋ยวมาดูครับ ถ้าตามหลักเกณฑ์ ทางธรรมชาติแล้วนั้น ต้นไม้ทุกชนิดเมื่อถึงเวลา ที่เขาพร้อมจะปลิดอกออกผลนั้น เขาก็เริ่มที่จะมี ดอก ออกมา ให้ทางเจ้าของนั้นได้ชื่นใจ แต่บางครั้ง ต้นไม้ก็ออกดอก อย่างมี นัยยะสำคัญ นี่คือต้นอาโวคาโด ของคุณมอร์แกน ที่ปลูกเอาไว้หลายปีแล้วครับ แต่ก่อนหน้านี้ ก็ไม่เคยที่จะออกดอก เนื่องจาก ความไม่สมบูรณ์อะไรบางอย่าง หรือขาดธาตุอาหาร ตามปกติแล้ว ต้นไม้เมื่อต้นเขาโต พร้อมที่จะปลีดอกออกผลนั้น ตามธรรมชาติ เขาก็ย่อมที่จะ ให้ผลผลิต ตามฤดูกาล แต่ก็มีต้นไม้หลายชนิด เมื่อนำมาปลูกแล้ว อาจจะ ไม่ได้รับ ปุ๋ยโอโมน หรือว่าธาตุอาหาร บางอย่าง หรือมีธาตุอาหารบางอย่างเกินปริมาณไป แถวบ้านคุณมอร์แกนเรียกต้นไม้แบบนี้ว่า มันบ้าใบ ต้นไม้บ้าใบ อาจจะเป็นเพราะไนโตรเจนเยอะเกินไป เมื่อเป็นเช่นนี้ อาจทำให้ต้นไม้ ไม่ปลิดอก แต่มาในวันนี้ คุณมอร์แกนได้สังเกตเห็น ต้นอาโวคาโดของเขา กำลังออกดอกครับ แต่สิ่งที่น่าเป็นกังวล แต่การดีใจนั้น เมื่อสังเกตไปที่ต้นของมัน กลับปรากฏ เหตุการณ์ ที่ไม่คาดฝันครับ นั่นก็คือสิ่งนี้ครับ นี่คือลักษณะสิวดง ซึ่งจริงๆแล้ว มันก็คือแมลงจรใจ ต้นไม้นั่นแหละครับ แต่ดูจากร่องรอยแล้ว ก็คงจะมาอยู่ได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ ทีนี้ครับ ลักษณะต้นไม้ที่โดนแบบนี้เข้าไป แต่เป็นสมัยก่อน ต้นไม้ก็ ไม่รอดแล้วครับ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้ก็อาจจะมีสสารหลายสิ่งหลายอย่างหลายตัว ที่สามารถรักษาต้นไม้ที่เป็นลักษณะแบบนี้ได้ครับ แต่ นัยยะสำคัญที่ผมพูดไว้นั้น ก็คือต้นไม้ เมื่อรับรู้ว่ามีบางอย่างมาจรใจ อาจนำไปสู่ การสิ้นชีพได้ ต้นไม้เขาก็เลย ต้องรีบปลิดอกออกผล เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไป นี่คือลักษณะทางธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งครับ ทีนี้ คุณหมอแคน ก็ได้ใช้วิธีการรักษาแบบโบราณครับที่ได้สืบทอดกันมานะครับ นั่นก็คือ วิธีการที่ใช้สารบางอย่าง ที่เป็นสารทางธรรมชาตินี่แหละครับ ฉีดพ่นเข้าไป โดยการใช้ขวานเนี่ยครับนะ ตากเปิดบาดแผลหน่อยครับ นี่ ถือว่ารูเนี่ย เหวอเลยนะครับนะ คุณหมอแคนก็ใช้การฉีดเข้าไปครับ ฉีดเข้าไปให้พอประมาณนะครับ แล้วหลังจากนั้น ก็ใช้ สารบางอย่างอีกนะครับสีขาวๆนี่แหละครับนะ อัดเข้าไปครับ ในรูของมัน เพื่อที่จะสกัดมัน ไม่ให้มันดำเนินการต่อ นี่คือวิธีการรักษาแบบ โบราณครับ แต่เดี๋ยวครับ เราจะเฉลยสสารทั้งหมดนี้ก็ต่อเมื่อเราสังเกตว่า มันได้ผล หากไม่ได้ผล เราก็จะ ไม่นำมาออกนะครับไม่นำมาเสนอแต่ถ้าได้ผล เราจะบอกทุกสูตรทุกอย่างนะครับ เหตุที่เรายังไม่บอกในตอนนี้ เผื่อว่ามันไม่ได้ผล เราจะได้ไม่เสียหน้าครับ แต่คุณหมอแคนบอกว่าวิธีนี้ ก็ได้ผลดีเหมือนกันนะ แต่ก็ต้องรอดูกันไปก่อน เอาละครับพี่น้อง และนี่ก็คือรายการสำรวจพืช ซึ่งวันนี้เรามาสำรวจต้นอาโวคาโดของคุณหมอแคน แล้วหลังจากนี้ไปประมาณหนึ่งเดือน หากบริเวณใต้โคนนี้ ไม่มีร่องรอยของการจรใจ ในสิ่งที่เรียกว่า สิวดง เราก็จะ มาเฉลยตัวยาที่เรารักษา กันในวันนี้ครับ ขอได้รับความขอบคุณจาก ทางรายการ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วไว้พบกัน ว่า ต้นอาโวคาโดต้นนี้ จะรอดจากวิกฤตครั้งนี้หรือไม่ พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ